ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน และนี่คือ Happy Nucha Channel นะครับ หลายๆ คนไม่ต้องตกใจนะครับ วันนี้นุชาจะมารีวิวประสบการณ์ที่นุชาได้ไปทำเลเซอร์รักษาหลุมสิวที่พรเกษมคลินิก ก็คือใช้เลเซอร์ชนิด E matrix ก็คือเป็นเลเซอร์ที่รักษาหลุมสิวได้ดีที่สุดในตอนนี้ เป็นเลเซอร์ที่จะช่วยทำให้กระตุ้นการเกิดใหม่ของเซลล์ผิวทำให้หลุมสิวที่เกิดขึ้นแบบว่าระยะเวลานาน หรือว่าหลุมสิวลึกหลุมสิวที่มันเป็นอยู่ครับให้เรียบเนียนขึ้น นุชาก็เพิ่งทำเลเซอร์มาเมื่อวานนี้เองได้โอกาสอันดีที่จะมาอัดคลิปแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ทราบกันว่าเลเซอร์แบบนี้รักษาอะไรบ้าง หรือว่าราคายังไงแล้วก็ผลที่การรักษาหรือว่าเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างนะครับก็คือเราจะมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าเลเซอร์ E matrix ก็คือเลเซอร์ชนิดที่เขาเรียกว่าสามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวทำให้เกิดการฟื้นตัวแล้วก็ซ่อมแซมขึ้นมาใหม่ทำให้หลุมสิวที่เราเป็นนานๆนะครับสามารถตื้นขึ้นได้แต่ไม่แบบว่าไม่ได้เรียกว่าเรียบสนิทนะครับก็ต้องใช้ระยะเวลาในการฟื้นฟูผิวประมาณ 1 เดือนขึ้นไป แล้วก็สำหรับคนที่เป็นเยอะมากๆเลย อาจจะต้องทำซ้ำหลายครั้งสำหรับนุชานะครับเคยทำเลเซอร์แบบมาเยอะเหมือนกันประมาณ 10 กว่าครั้งได้ แต่ละครั้งที่ทำอ่ะทุกครั้งก็ดีได้ผลแตกต่างกันไป บางครั้งที่นุชาทำก็เกิดเอฟเฟกต์มากกว่าผลดีที่เกิดขึ้น อย่างเมื่อก่อนที่เคยทำก็คือเป็นพวกของ YAG YAG ก็คือเวลายิงไปอ่ะมันจะทำให้เกิดการไหม้ของผิวในบริเวณที่กว้างมากตกสะเก็ดดำบริเวณที่แก้มหรือว่าบริเวณที่โดนยิงไปเยอะมากๆเลย แล้วก็ใช้ชนิด CO2 ซึ่งแพทย์ตอนนั้นนุชาคิดว่าไม่มีความเชี่ยวชาญพอในการทำเลเซอร์ที่สำหรับเหมาะกับการยิงกับเราอะครับก็เลยทำให้นุชาเกิดอาการ burn แสบลอกแล้วก็เกิดสิวเห่อขึ้นนุชาก็เลยเลิกรักษาไป แล้วพอมาเจอพรเกษมคลินิกก็เลยใช้เลเซอร์ Smooth Sure ก็คือเป็นกลุ่ม CO2 แล้วก็น่าจะเป็นfractional laser แบบนี้ในการเลเซอร์ ซึ่งทำไป 5 ครั้งผลถามเพื่อนๆทุกคนถามว่ามันดีขึ้นไหมนุชาก็ว่ามันดีขึ้น แต่ไม่ทำให้ผิวของเราเนี่ยเรียบสนิท นุชาก็เลยเห็นโปรโมชั่นที่พรเกษมคลินิกเขามี 20 ท่านแรกที่ร่วมโปรโมชั่นนี้จะได้รับสิทธิ์คือสามารถยิง E matrix ทั่วหน้าในราคา 10,000 บาท อย่างว่าทั่วหน้าในราคา 10,000 บาท เพราะว่าปกติถ้าแยกซื้อเป็น 3 ครั้งทั่วหน้าประมาณ 50,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยซึ่งจำราคาที่ชัดเจนไม่ได้ก็คือเท่าที่จำได้นะครับมาพูดถึงเรื่องที่นุชาได้ไปทำเมื่อวานหลังจากที่เราไปทำนะครับนุชาต้องการทำเลเซอร์แล้วเราก็ไปสามารถไปบอกเจ้าหน้าที่ได้เลยว่าเราต้องการทำเลเซอร์รักษาหลุมสิว แล้วก็ต้องการให้คุณหมอเนี่ยดูสภาพผิวหน้าของเราก่อนว่าจะต้องกดสิวอะไรไหมหรือว่าทำ subcision หรือว่าในการเจาะพังผืดอะไรด้วยไหมพอผ่าน process ของการที่คุณหมอได้ดูสภาพผิวหน้าของเราแล้วเนี่ยครับก็อยู่ขั้นตอนของการโปะยาชา clean หน้าแล้วโปะยาชา แล้วรอประมาณ 1 ชั่วโมงก็ถึงขั้นตอนของการทำเลเซอร์ ซึ่งระยะเวลาการทำเลเซอร์ไม่นานเลยครับประมาณ 5-10 นาทีเท่านั้น ถามว่าเจ็บไหมเหมือนโดนหนังยาง เส้นใหญ่ๆดีดหน้า หลายๆคนบอกว่าพี่นุชาคะบางคนเขาเจ็บมากเลยนะ เมื่อวานนุชาได้สอบถามทางพี่ๆพนักงานไป เขาบอกว่าบางคนนี่ถีบเก้าอี้เลยเราบอกว่าเวอร์ไปเปล่าเพราะว่านุชาที่ทำน่ะนุชารู้สึกว่ามันไม่เจ็บขนาดนั้น เป็นระดับความเจ็บที่นุชาทนได้ หรือว่านุชาผ่านกระบวนการต่างๆ ที่เคยทำเลเซอร์มาในอดีตนะครับ ก็เลยทำให้ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ็บอะไรเท่าไหร่ หลังจากที่ทำเลเซอร์ไปมาดูสภาพผิวหน้าอย่างใกล้ชิดของนุชากันดีกว่าว่าสภาพหน้าสดหลังทำเลเซอร์แล้วตอนนี้ทาครีมบำรุงอะไรอย่างเงี้ยปกติแล้วก็ทาขี้ผึ้งให้ทามานะครับ จะให้ดูสภาพผิวหน้าด้านซ้ายแล้วกัน สภาพผิวหน้าด้านซ้ายถ้าดูใกล้ๆนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ เป็นตารางเล็กๆ แล้วก็มีหลุมสิวเล็กๆเล็กๆเล็กๆอะไรเงี้ยก็สิวก็ไม่ได้มีแล้วก็คือคุณหมอเน้นยิงแก้มทั้งสองข้างเพราะว่าบริเวณหน้าผากอะไรเงี้ยนุชาไม่ได้เป็นสิวไง มีเมื่อวานให้พี่ๆพนักงานกดสิวบริเวณที่หน้าผากเพราะว่าก่อนที่นุชาจะรับปริญญานุชาไม่สามารถกดได้ เพราะว่าจะเกิดอาการช้ำ ไม่อยากจะกดเองก็เลยให้พี่ๆพนักงานกดให้นะครับ ในส่วนของด้านขวาจะเป็นหนักหน่อย หนักก็คือเมื่อก่อนเนี่ยนุชาเป็นสิวหัวช้าง แล้วทีเนี้ยเราเอาเข็มไปบ่ง หรือว่าเอามือไปบิดไปกดอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เกิดการเกิดหลุมเยอะมีกดสิวบริเวณบางจุดก็เลยทำให้เกิดอาการจ้ำแดงบางจุดนะครับอยู่ใกล้ๆนะครับก็จะเป็นรอยหลุมเล็กๆ แล้วก็มีตาราง ถ้าสมมติว่าดูโดยรวมแล้วถามว่าแดงมากไหมนุชาก็รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างแดงพอๆกับที่นุชาทำโปรแกรมของการรักษาหลุมสิว Smooth Sure ที่เคยทำมา เพื่อนๆทุกคนพี่ๆน้องๆทุกคนสามารถดูคลิปย้อนหลังที่นุชาได้ลงไปประมาณ 4-5 เดือนประมาณปีที่แล้วครับสามารถดูพิมพ์ Google ก็ได้พิมพ์ YouTube ก็ได้ว่านุชารักษาหลุมสิวก็จะเจอคลิปเก่าๆที่นุชาเคยทำรีวิวของ Smooth Sure สำหรับคนที่ไม่เคยลองทำแล้วอยากจะเริ่มต้นในการรักษาหลุมสิวนุชาแนะนำให้ผ่านโปรแกรมของ Smooth Sure ก่อนก็ได้ คนที่หลุมสิวไม่มากนะครับสามารถทำโปรแกรม Smooth Sure ก็ดีขึ้นละ แต่ในกรณีที่เป็นสิวหนักสิวเยอะแล้วเกิดหลุมสิวเยอะๆเหมือนที่นุชาเคยเป็นทำ Smooth Sure แล้วมันรู้สึกว่ามันไม่เรียบเนียนเสมอผิวอะไรเงี้ยนุชาก็เลยตัดสินใจที่จะทำโปรแกรมของ E matrix นุชาทำเสียค่าใช้จ่ายประมาณเมื่อวานนะประมาณ10,000 กว่าบาท ค่าคอร์ส1ครั้ง 10,000 บาททั่วหน้าแล้วไม่รวมค่ายาแล้วก็ค่ากดสิวแล้วก็พบแพทย์ ค่าพบแพทย์ประมาณ120 บาท ค่ากดสิวถ้าจำไม่ผิดนะครับตามใบเสร็จประมาณ80 บาท แล้วก็มียากินก็คือกลุ่มพวกของ antibiotic ก็คือยาลดการอักเสบเพื่อฆ่าเชื้อหลังจากที่เราทำเลเซอร์มา เพราะว่าจะเกิดการอักเสบได้ แล้วก็ มียาลดมีลดบวมนะครับก็มีคุณหมอจ่ายมา3ตัวก็ต้องกินให้ครบ5วัน แล้วก็จบโปรแกรมของการรักษานี้ไประหว่างการที่นุชาได้ไปทำเลเซอร์มา มีวิธีการรักษาผิวหรือว่าดูแลผิวอย่างไร ข้อที่สำคัญมากๆที่นุชาจะแชร์ให้ทุกคนได้ทราบกันว่าเราต้องทำยังไงบ้าง 1. ต้องเลือกใช้สบู่หรือว่าผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่ไม่มีฟองที่ค่อนข้างมากหรือว่าอ่อนโยน แล้วก็ 2. ต้องทาพวกมอยเจอไรเซอร์อย่างเช่นอะโลเวล่าหรือว่าครีมบำรุงที่เรามีอยู่ที่เหมาะสำหรับคนเป็นสิว แล้วก็สามารถฟื้นฟูผิวในระหว่างที่เราไปทำทรีทเมนต์หรือทำเลเซอร์มา แนะนำให้หลีกเลี่ยงพวกวิตามินซี AHA BHA แต้มสิวในช่วงวันแรกหรือว่าเพิ่งหลังจากที่เราทำมาก่อนนะครับ ในส่วนของการทาครีมกันแดด ทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าต้องทา แล้วที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือต้องทาครีมขี้ผึ้งอ่ะจะเป็นตลับแบบนี้นะครับของพรเกษม จะเป็นคล้ายๆวัสลีนแต่มีคุณสมบัติที่ดีกว่า เพราะว่านุชาชอบมากๆเลย นุชาชอบที่เอาขี้ผึ้งตัวนี้มาทาปาก เพราะว่านุชาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแพ้ลิปสติก หรือว่านวดหรือว่าวัสลีนอะไรต่างๆ ที่นุชาเคยใช้อ่ะมันรู้สึกว่าปากเราแห้งลอก แต่พอใช้ตัวนี้เรารู้สึกว่ามันหาย สามารถใช้ทาทั้งหน้าทั้งริมฝีปาก ที่สำคัญที่นุชาจะบอกเพื่อนๆที่กำลังรักษาหลุมสิวอยู่แล้วก็ต้องการให้ผิวของเราเนี่ยสามารถเสริมสร้างหลุมสิว หรือว่าเติมเต็มหลุมสิวได้ดีมากยิ่งขึ้นนุชาแนะนำให้ทานวิตามินซีหรือว่าคอลลาเจนหรือว่าอาหารเสริมที่จะช่วยทำให้ฟื้นฟูสภาพผิวแล้วก็คอลลาเจนของเราเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นอย่างของนุชาก็จะทานเป็นพวกวิตามินซีผงชงละลายน้ำดื่มผงฟองฟู่ซีซีตรัสที่นุชาเคยรีวิวไป หรือว่าทานวิตามินซีแบ็กมอร์ที่รุ่น 500 มิลลิกรัมครับค่อยๆ ปลดปล่อยตัวยา สามารถทานได้เช้าเย็น เพื่อเป็นการ boost ผิวแล้วก็เร่งผิว แล้วช่วงนี้นุชาก็ทาน SOD เป็นวิตามินที่ช่วยลดหน้ามันทำให้สามารถต้านอนุมูลอิสระได้ด้วย ก็ทานหลาย ๆ ตัวร่วมกันเลย เท่าที่ทานมาหลายเดือนก็ไม่รู้สึกว่าตับของเราทำงานหนักอะไรนะ เพราะว่านุชาก็ไปตรวจการทำงานของตับอยู่สม่ำเสมอว่าร่างกายของเราเนี่ยมันโอเคไหม เพราะว่าช่วงที่เราต้องการซ่อมแซมผิวของเราเนี่ยเราต้องดูแลมันอย่างเข้มข้นแล้วก็ต้องการรักษาทำให้ผิวของเราเนี่ยดูดีขึ้นได้อย่างรวดเร็ว จะได้คุ้มกับการที่เราเสียเงินไปเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวนุชาจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันเป็นระยะระยะว่าหลุมสิวดีขึ้นไหมแล้วรู้สึกว่าทำแล้วเป็นยังไงบ้างคุ้มกับสิ่งที่นุชาจ่ายไปหรือเปล่า แต่นุชาคิดว่านุชาเลือกไม่ผิดแน่นอนเพราะว่าเป็นเลเซอร์ที่ดีที่สุดในตอนนี้สำหรับคนที่สนใจสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่า inbox มาทางแฟนเพจหรือว่าในไลน์ก็ได้เราจะได้คุยกันส่วนตัวส่วนตัวนะครับวันนี้นุชาก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคนที่รักษาสิวอยู่นุชาก็ขอเป็นกำลังใจให้อย่ากดบีบแกะนะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องรักษาหลุมสิวหรือว่าไม่ต้องไปทำเลเซอร์เหมือนนุชาไม่ต้องปลิบเปลืองตังหลายรอบรักและคิดถึงพวกเราทุกคนนะครับสวัสดีครับลาไปก่อนครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบาย